ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าหัวใจคนไทยคิดอย่างไรคิดเหมือนผมไหม อยู่กันไปแบบเนี้ยไม่เป็นไรนะครับเป็นแชมป์ซูซูกิ เป็นแชมป์ซีเกม ไประดับเอเชียก็แพ้ที่สี่ศูนย์ สามศูนย์ สองศูนย์ไม่เป็นไร ครับ แต่สำหรับผม ผมอายครับ ผมอายครับอาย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 ครับ ถ้าให้ผมงอมืองอตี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  อยู่กับสถานการณ์เช่นนี้แล้วก็ปล่อยให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกสามปีในช่วงที่ผมทำหน้าที่ผมลาออกดีกว่า
จากบทสัมภาษณ์ของนายกสมาคมฟุตบอลไทยที่เราได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้ จึงมีหลายกระแสครับที่อยากจะให้เปลี่ยนหัวเรือใหญ่ของสมาคมฟุตบอลไทย วันนี้ Friendfootball จะพาทุกท่านมาพบกับ ห้า อันดับคนที่น่าจะมาเป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทยคนใหม่หากนายกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงหมดวาระลง คนแรกมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำชื่อนี้การันตีความเก่งด้วยทักษะการบริหารงานระดับสูงและเคยผ่านการเป็นผู้จัดการทีมนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจนสามารถพาทีมฟุตบอลหญิงไทยไปเตะฟุตบอลโลกมาแล้วโดยประสบการณ์ต่างๆเชื่อว่าถ้าหากมีแรงสนับสนุนที่มากเพียงพอเราอาจจะได้เห็นนายกสมาคมฟุตบอลไทยที่เป็นผู้หญิงคนแรกก็ได้คนที่สองคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ชื่อนี้การันตีความเก่งโดยการบริหารทีมแบบมืออาชีพจนพาเลสเตอร์ซิตี้สร้างนิยายฉบับหนึ่งของเกาะอังกฤษโดยการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษ และในปีล่าสุดก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพที่ถือว่าเก่าแก่ที่สุดของโลกมาให้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีม หากคุณต๊อบคิดจะลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยแล้วจริงๆคาดว่าน่าจะได้เสียงสนับสนุนอย่างล้นหลามเลยทีเดียว คนที่สามคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหากมีใครสักคนพูดว่าคุณเนวินจะลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยก็คงมีเสียงสนับสนุนมากกว่าเสียงคัดค้านด้วยผลงานที่พาทีมบุรีรัมย์คว้าแชมป์มากมายยกระดับฟุตบอลไทยให้ดีขึ้นอย่างถนัดตาก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคุณเนวินเป็นหนึ่งชื่อที่ทุกคนจะต้องคิดถึงหากต้องมีการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลไทยคนใหม่คนที่สี่โค้ชหลังชาญวิทย์ผลชีวินอดีตผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย โค้ชหลังเคยลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยในครั้งที่แล้วแต่ก็ต้องพ่ายให้กับบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงซึ่งในขณะนั้นก็ต้องบอกว่าบิ๊กออสมีเสียงสนับสนุนที่มากกว่าจึงชนะไปได้ แต่เชื่อว่าด้วยประสบการณ์และหากมีแรงสนับสนุนที่มากเพียงพอครั้งหน้าถ้าโค้ชหลังลงชิงชัยก็อาจมีสิทธิ์เข้าวินก็เป็นได้คนที่ห้าโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล ปัจจุบันครับเป็นประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคของทีมชลบุรี เอฟ ซี โดยประสบการณ์ที่มากมายของโค้ชเฮงเป็นที่ยอมรับโดยทั่วหน้าเราเชื่อว่าหากโค้ชเฮงจะลงชิงชัยเก้าอี้นายกในครั้งหน้าและหากมีแรงสนับสนุนที่มากเพียงพอโค้ชเฮงก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนายกสมาคมฟุตบอลไทยที่น่าสนใจเลยทีเดียว แต่ทั้งหมดที่กล่าวไปครับทุกอย่างคงต้องรอให้นายกสมาคมฟุตบอลไทยคนปัจจุบันหมดวาระลงไปก่อน ถึงจะคิดเรื่องคนต่อไปได้ พวกเรา Friendfootball ก็คงได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งทีมชาติไทยจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆคิดว่าใครเหมาะจะเป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทยคนต่อไปลองคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ Friendfootball หากคุณชอบฟุตบอลเราคือเพื่อนกัน